สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเอาอาปลาลุงทุกหมองทุกบอนเนาะ สบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหักบ่เห็นตกเด้ ตกมาน้อยหนึ่งก็เศร้า มันเฮาก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งพ่อน้องกัน สอนแหยงพี่น้องอยู่หนองสระเฮา น้องเบิ่นก็นอน ยังบ่ตื่นอยู่ เฮาไปทางใดดี ไปทางใด ไปหลอดหัวเขาทางนี้แหละ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องสิได้หรือบ่ สิได้กุ้งหรือสิได้ปลา พี่น้องสะเฮาเนาะ มาสอนกับ บ่าวโบพี่น้องเอ้ย บ่าวโบคนรอประจำบ้านนโมง
ได้สวัสดี
โบสายโสดว่าซะ <laughs>
เอา เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
พี่เสียง
เอาเก็บเอา
ข้าสลาม
กึด
สลาม
กึด
เผากกเผาเนาะ เป็นอะไรถืออยู่บ่
อยู่เก็บเอา
เอาขึ้นแล้วบ่
มันมี ผู้น้าไปวางผู้ วาง
นั่นไปคือเก็บบางนี้ก็ได้นี่
หาหมองลงก็บ่ได้ เจอจุบัน มันมีลูกปลาหน่อย
อ๋อคือ
ลูกปลานิลเนาะ
ทันทัน
ป๊าดปลาเต้น ก็บ่ได้ลงไปได้ด่าง ไม่ใช่ อีหยังอันสังกะสีอยู่
เอามาแม่ขู่นะ
สี
กะจอนใส่กันติเลย
เออสั่นลงติ อ้าวเดี๋ยวขึ้นเก็บอยู่ทางโค
ถืออยู่พี่น้องเอ้ย บ่หลายไปได
เอาเลยย่อไหมโบ
เอาฉันลงโฮมกันให้เอาเอาโอ้ยแต่สิไปแต่เอาออกสังกะสีมันสิบาทนะเอาขึ้นมาเทิงสิ
อ่ะ
มีแต่หอย
จับเข้าเลยเด้
น้อยก็เอา
เอาไปยังหอย
ใส่ลาบเทา
อ่ามีเท่าอยู่ใช่
ฮะ
เท่าใช่มี
เอาทุกอย่าง
มันมีลูกปลานิลน้อย
พวกลูกปลาขาวหงอยู่
บ่ได้ต้องเอาปลาหนึ่งหน่อย เอามาเก็บเอา
เก็บเอาแล้วเอาขึ้นมา
เอามาขู่เอามาตั้งนี่
อ้าวคันเก็บขึ้นเก็บอยู่ทางโคกแล้ว
บ่ปลานิลน้อยสิตายยังวะนะ
เออ
โอ้ยเอา
อ้าวสิเก็บได้ได้เลย
ไปเก็บเองข่อย
ได้เก็บ ได้เก็บนำได้
จับเนี่ยแล้ว
อืม
เอาปลาสิโดนมาขาบคอไอ้โบ
นี่หยังใส่ทิพย์หยัง
ปลา
ฟ้าเตียวนั่นน่ะ ก็
โอ้วันนี้น้อยหลายเลย
นี่พี่น้อง ตัวกุ้งกุ้งกุ้งน้อยนะ กุ้งฝอย มันมีแต่ลูกปลา ลูกปลานิลพอน้องกันบ่ฮุบ ปลานั้นยังเอาติดขึ้นมาอยู่ได้นี่เฮ้ยนั่นหลายโตเลย
เดี๋ยวเลือกเก็บลงฮะ
เอามา
ยันอาใครเมื่อก่อน
หมดแล้ว สักยา สักยาโควิด
มื้อนี้เพิ่นไปฉีดวัคซีนเด้
โอ้ บ่ถึงหกสิบก็ไปสี่นะจะบอก
เจ้าหน้าที่
เพิ่นก็เริ่มหยิบหยิบแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละตกมาแล้วนะ
เพื่อสิ
เออเผื่อจะแล้วเยอะ
เพื่อสิแล้วเก็บไว้อยู่เทละโตอยู่นี่
จะมันขึ้นเก็บ
ข้างๆแม่นโบแล้วเก็บซอยกันนี่ อืมจับย่งมาเลยกว่า
อืม ทิ่มลงอ่ะนะ
ข้างอะไรนั่นนี่บ่
อืม
เออ อืม
เดี๋ยวจะตก
ลูกปลา จะลูกปลาหน่อยเนาะ ปล่อยน้ำกุ้งก็ได้
เอาไข่
กุ้งไม่ไข่
นะ
กุ้งไม่ไข่เลือกออก <laughs> เอาแต่กุ้งบ่ไข่
เอาเลยนะว่ามันตัวใหญ่สิจังปล่อยมันได้นี่ ไข่มันแก่เนาะมันที่ได้อีก
เพี้ยนขนาดนอกคนนะ เอ้า
บ่โบเก็บสิได้แต่สิได้กินอยู่บ่ได้เทื่อละโต ได้ถึงหอย
เลือกเอาเฮ้ยยังติก่อน
หอยเฮาก็หอมบ่ใหญ่ปีนี้เนาะ หอยก็มีแต่หอยน้อย
มันขึ้นไป
มันมีสลาม
บ่แล้วถิ่มถิ่มลงถิ่มลงไม่ ถิ่มลงไปผัด ยามมาสอนเหมือนมาของ
ดึงขึ้นในที่ขังบก
กลมหงของน้องกันปลูกเนาะ เป็นหมากเลย
โง่ขึ้นแจ้น แล้วเจาะของอาเจ้า
นี่
อืม
เดี๋ยวเอาไปขึ้นมานะขึ้นไปสลาม
คือบ่ถึงกกพางพอ
เออ สลามได้ในนี่
เอา
อืมเทล่ามก็โยกโลด
เอา ว่าจะหอยหลายแท้
อืม ฉันเอาหอยอยู่บัดนี้หอยมาจับใบเผา กะงุ้มเอาหอยกะ ฝนกะหยิบหยิบหยิบ
มีตาอยู่บ่ขึ้นไปเก็บอยู่เพิ่ง
มา เป็นตัวน้อยเนาะ อืม อันนี้มันตัวน้อยเงี้ยเงี้ย
ย่อเลยเด้อ
ถืออยู่บ่ ไม่ใช่ มีแต่หอยแท้
กูนะ
ผู้มันสิออกเลยทั้งสน
จับจับเงาขึ้นบ่
มา ย่อขึ้นบ่ มันไหนมันใหญ่เลยยัง
มันสิออกแล้วนะ
พยายามเอาไปกุ้งทางไหนโบ
เอาขึ้นมาถึงเพิ่นว่าย่านลูกปลาเพิ่นตาย เออลงไปเก็บอยู่ใน แสน้ำนำ
มันสิตายอยู่บ่เอาขึ้นเทิง
มึง ได้แต่หอยพี่น้องเอ้ยช้อนกุ้งบ่ได้หอย เก็บไว้ไว้โบ เดี๋ยวเก็บเอาหอยไปเมียนในมืออื่นสิไปหาเท่ามาลาบสุกิน
อืมไปหามาแม่
คันมีเวลา
มีอยู่นะเว้ยจะขี่ไปทางใดแก
กุ้งกุ้งอยู่บ่
น่ะนะให้ลูกปลานิลตัวใหญ่แล้วต้องถิ่มลงน้ำนี่ก่อน ปลานิล ปลานิลปีกายนี่บ่มันได้ลูกเฮ้ย น้ำบกบก
อืม มีพี่กายเนาะ
น้อยๆสำเม็ดข้าวสารนี่ก็มี
เนี่ย
กำลังสำนิ้วมือก็มี ลูกปลานิล
เขากันประมาณ มันงอออกไปแล้วยัง
อืม ถึกสลาม <laughs> หอยลายเนาะจับเน่นสลามน้ำหักบ่อ้วนคันหอยจับสลาม
โอ้เครื่องเขามาเลยเก็บยากอยู่เนาะ
อ่าติ๊ก ถึงมะพร้าวอีกบัดนี้ <laughs> กลางมะพร้าว
สลามแนวลงลายเนาะเพิ่นนะ
ฝนก็เริ่มเงียบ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 
ฮอดแล้วบ่สี่โมงเดียวนะ
กระสอบนะเฮ้ย ให้ถิ่มลงน้ำ
ไอ้เข็มก็จะติดเลยอ่ะ โย่เอาเด้อเข็มมันละโอ้โหมันใช่ ไอ้กระสอบมัน
ลงไปอีกเลย
บ่เอาใคร
หึ
ฮอดแล้วสี่โมง
อืม ถามหาโมงหาเวลาสิไม่ใช่กระเด็นนี่ไปเหตุการณ์บ่
บ่ถามเลย เอาขึ้นบ่
ไปเขาแจ้ง โอ้ปลาใหญ่เรียกเขาเรียกเขา
ไม่ใช่ ป้าบอกเขาแง่งดอกมันอยากในโบกิน จักได้แต่พี่ช้างเชิญ
กุ้ง
ได้กุ้งบ่โอ้ยกุ้งหลายเว้ย
กุ้ง กุ้ง
กุ้งหลายแต่มีสลามมีแต่ขี้อ่ะพี่น้องเอ้ย
คือไปเก็บอยู่เทิง
มีแต่ มีแต่ใบ
น้อยที่ตายยังวะเนี่ย
อันนะ
ว่า
เพื่อง
จับลง
กุ้งตัวใหญ่บ่ให้เอาอีก
ใส่อันเนื้อใส่นะ
ว่าสอนกุ้งฉันได้แต่แต่หอย
เดี๋ยวห้อยออกจากฟันกัน
กุ้งลายดีว่ะ มาขอสอนผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่นี่เพิ่นให้สอนอยู่บ่เนาะ
บ่ได้เลย
ยังเฮิงบ่
ก็จะเอาปลานิดหน่อยไปเบิด
เจ้าว่ากุ้งอยู่กลางผู้บ่ยัก
ไปโง่ไปกลาง
เอาไปเกาะก่อนเนาะ
บ้า
บายนะ
ปลาเต้น
โอ้ยบอก
ปลาจีน
โง่คนนี้โง่นี่ นี่แก
นี่พี่น้อง ผลไม้บ้านเฮา
มามามา มาถ่ายนี่ปลาเขา
มันตะกบสุกเนาะ
มามา
หล่นลงมาให้งัวกิน แดงหุ่งอยู่
กินไปทั้งกินไปทั้งอื่นพุ่นน่ะก็ได้
กบกบเด้นะกบนั่นนั่นกบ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 
มามา
ถึงฮอตกบ
<laughs> กบเต้นลงไปในขนอง ได้หดกบบัดนี้
กบ
แม่ กบเต้นลงไปพอดีเขากับแหย่งเลย เอาได้ชิเทิงบัดนี้
ตายแล้ว
เว้ยกันย่าง มันกินมันยำแดงเลยวะ
เอาเจ้ากระจับเอาติมันอยู่สูงกับผังขนองตัวนี้ ฝนก็หยิบหยิบหยิบอยู่
นะ
โอ้ยบ่แล้วจักเสียดอกไอ้โบเก็บแกงน้องแยงคือเก่า กบตะกบหย่อนลงน้ำ หมามันก็หล่นลงไปให้ปลากินเดี๋ยว อ้าวจักสิเอาแบบใดโบโบโบอัน โบเฮ็ดน้ำก็บ่ถือเดี๋ยวก็บอกคันหน้าเดี๋ยวก็บอกคันหลัง
โคตรไปได้เลย
จอดที่ทาง มันกินเบิ้ลเลยหาอาหารนะ อาหารนะมันบ่เห็นได้อาหาร จะกระสอบด้วยฮะ ดึงไปบ่
อย่างประคอบวชเขาแย่งเลย
ปลาขอให้ใช้เด้สิมา ตาบอดมานอนแหย่งให้โบ ถึกบ่
เยอะ
ไม่ใช่ตัวกุ้ง
เยอะ
แต่สลาม
ไล่ไปไล่ไล่ งุ้มเขางุ้มเขา
<laughs> เจ้าสอนกุ้งเอาว่าสอนหลัดเอาปลาป่าน
งุ้มเขา
แต่สิได้อีบ่
งุ้ม หมดงุ้มเขา
งุ้มกับไปแล้ว
มันบ่มี
ป้านะ ผมไม่แหลง งุ้มเขา
แต่สิได้อีบ่
กินเด็กครับไป
นี่ปลาจะบุ
เอายังโอ้ยังเบิ่งนึก
กุ้งเขาก็ได้หลายเติบอยู่แหละน้องเอ้ยพอกินเลยแหละ ได้อยู่กุ้ง ได้แต่กุ้ง
ไล่ใหม่ด้วยเอา ไล่ใหม่ด้วยหาได้ให้เรา
กุ้งเขาก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก่อนโก๊กตะโก๊กนี่นะ
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนาเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคมานลำด้วย
บ่ บ่แม่นโก๊กตะโก๊กนะเจ้ามีปลา
สบายดี สบายดีป่ะลุง